สวัสดีครับผมคือปื้ม วันนี้จะมาสอนวิธีลงทะเบียน Internet Download Manager นะครับ ก็ผมก็จะใช้รหัส serial ปลอมนะครับ ก็ต้องปิดเน็ตก่อนนะครับ ในกรณีนี้เน็ตผมก็ล่มพอดี ก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้ อีเมลก็อะไรก็ได้ แต่ต้องมี @hotmail นะครับ แล้วก็ serial number ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันเดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ด้วย เอ้ยไม่ใช่ลิงก์ ทิ้งไว้ด้านล่างให้ด้วยนะครับ ก็หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่กดตกลง ถ้ามันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องเรียกนะครับ ก็รอแล้วก็กดยกเลิก แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ก็นี่ ก็ใช้ได้เป็นปกตินะครับ ผมก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ วิธีลงก็มีแค่นี้ก็จบแล้วนะครับ สวัสดีครับ